ไก่งูจะว่านะ หางยาว
ไปร้องเพลงก่อน
ช้างช้าง
โอเค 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 โอเค
ยาวไป
มีแต่
ทางงาน
ตรงแรก โอเคโอเค
โอ
โอเค
มีหูมีตาหางยาว ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวไม่เบาตูดยาวๆไปอย่างงูมีเขี้ยวไต่งวงตัวงามีหูมีตาหางยาว
เอาให้น้อง ให้น้องลูกไม่ใช่ให้ โอ้ยอ่ะ
ช้าง
อ่ะร้องเพลง A B C D สิ
A B C D E F G H I K K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.
เพลงชาติไทยเร็วประเทศไทยเร็ว
ประเทศไทยรวมมนุษย์ไทยไทย เป็นราชา ลา ไทยไทยเสือ อย่าทะเลาะหกให้หายทุ่ง แบ่งกันคนละห้าบาท
แบ่งกันคนละห้าบาทใคร
ขีดอะไร ขนม อายา ทะเล ให้ให้เหตุ
ใคร อ่านเหรอ
ให้ ประเทศไทยเย้ ให้ชโย
เอาเอาเอาสดทำอะไรทำอะไรร้องเพลงอะไรได้อีกเอา เออกระย่างถูกเผา
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
บอก
มันจึงไม่เสียบ อ้าวเสียบตูดซ้าย
เออ
เสียบตูดขวา
เออ
ล้อจริงๆล้อจริงๆจริงๆ
เออ อะไรอีกอ่ะให้เพลงอีกอีกเพลงนึง
กอเอ้ยกอไก่
อ่ะก็เอ้ยก็ไก
กอเอ้ยกอไก่ ขอไข่ เล่าขอขวด
เพลงยัง
เล่าขอควายเข้านาโคคนขึงขาพอละคางข้างขวางองูใจกล้าจอจานใช้ดีราจริงตีดังชอช้างยิ่งหนี ขอโชล่างจีชกระเชือคู่กัน หญิงโสฟาราชาลาเสือไฟ
โอ๊ยแม่ แม่ก็
หาน เถินเข้ามาลอง โทหน้า เอาเท่าเดินย่องนวลเนมไม่มองโดเด็กต้องมีมนต์ต่อเต่าหลังตุ้งพระถูกไม่โขพระคังอดทน
คนนิยม นอนหนู
หนูว่าไปเฮยไว้เธอผมตาตาตา คุณพานเอาพานวางตั้งเอาทาเจ้าเอาทำเผากันไป รอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไป เหนื่อยล่าเอาแหวนลงยาเอาสลาสุ เขา สีนวดเจ้าเอาเสือจากคน ใส่พระรอเรือพระยออ่างเนื่องนอกฮานาคู่ตาโต
โอ้ อาเฮียร้องปุ้นกระจึกหน่อยให้เฮียร้องปุ้นกระจึกหน่อยเอาถือไป
ปูนกระถึกดึกดึกมานั่งรถไฟ
เออ เออ
ไปว่าไปทางใน
บนรถไฟ
บนรถไฟ ขายของโอเลี้ยงครับโอเลี้ยงไหมครับ นี่ครับขนมปังปอนี่ครับกาแฟร้อนร้อนนี่ค่ะกาแฟร้อน งอกกระท้อนทางไข่เค็มนกกระทาคนไข่เค็ม
เอ้ย
มาต่อไปรายการเด็กๆหยุดได้แล้วต่อไปจะให้ลูกเขยน้อยมาลง